สวัสดีครับ กับผมว่าที่ร้อยตรีชนะชัยชนะ กับผมเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน พัฒนาผลิตภัณฑ์ พืชผักสมุนไพรและผลไม้ วิสาหกิจชุมชนของเราก่อตั้ง เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พศ 2548 น่าจะเป็นยุคต้นๆของการเป็นวิสาหกิจชุมชน ปัจจุบันเรามีสมาชิก 50 คน จากเดิมที่เราเริ่มต้นกันที่ 5 คนนะฮะ สิ่งที่เราก่อตั้งขึ้นเกิดจากปัญหาสินค้าทางการเกษตรของเราราคาตกต่ำ โดยเฉพาะลำไย มะม่วง กระเทียม และหอมแดง พืช 4 ตัวนี้อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ที่อยู่ในพื้นที่ของเรา ราคา 6 บาท 7 บาท 8 บาท ซึ่งเป็นราคาต่ำมาก เราก็เลยมารวมตัวกัน ที่จะทำสินค้าทางการเกษตรเหล่านี้ให้มีคุณภาพ แต่เราจะทำยังไงก็แล้วแต่ เราก็ยังอยู่ในราคาที่ลงหรือพ่อค้าคนกลางเป็นผู้กำหนด เราก็เลยมาประชุมกันแล้วรวมตัวกันใหม่ แล้วเราจะทำยังไง เราก็ได้ข้อสรุปว่าเราควรทำเป็นเกษตรอินทรีย์ เราทำเกษตรอินทรีย์เราได้มาตรฐาน Organic Thailand เมื่อเราได้มาตรฐานเริ่มต้นของ Organic Thailand เราก็ก้าวต่อไปเป็นมาตรฐานสากล เราได้มาตรฐาน IFOAM EU COR นี่คือสิ่งที่เราได้ทำมา พื้นที่ที่เรารวบรวมกันทำเนี่ยต้องแบ่งอย่างนี้นะฮะ 550 กว่าไร่เนี่ยมันเป็นภาพรวมทั้งหมด เราก็มีส่วนหนึ่งแบ่งเป็นทำอินทรีย์หรือออร์แกนิกเนี่ยประมาณ 300 กว่าไร่ ที่เหลือเนี่ยยังเป็น GAP เพราะการที่เราจะได้ทีมหรือเครือข่ายเนี่ยเราต้องดึง GAP เข้ามา และให้เขาปรับเปลี่ยนมาเป็นเกษตรอินทรีย์ เราจะได้มีพรรคพวกที่เยอะ เมื่อเราได้สินค้า เราก็ต้องเอานำมาเพื่อพัฒนาต่อ ขายสดเราขายได้อยู่แล้ว แล้วที่เหลือเราจะทำยังไง หรือถ้าตลาดเต็มเราจะทำยังไง นั่นก็สู่ของการแปรรูป เราแปรรูปเป็นลำไยอบแห้งทั้งเปลือก อบแห้งเนื้อสีทอง จนสุดท้ายเราก็ได้เทคโนโลยีมาคือทำเรื่องของ freeze dry กระเทียมหอมแดงก็เหมือนกัน ถ้าสดเนี่ยมันไปได้อยู่แล้ว แต่ถ้าไปไม่ได้ล่ะ เราก็ทำเป็นกระเทียมดำทำเป็นหอมแดงดำแล้วก็แยกออร์แกนิกกับ GAP สุดท้ายก็คือการตลาด สิ่งนี้สำคัญที่สุด กลุ่ม จะต้องมีการตลาดให้ดี อันดับแรกเราก็ต้องเข้าหาหน่วยราชการโดยเฉพาะพาณิชย์จังหวัด พัฒนาชุมชน อีกหลายๆหน่วยงานที่สามารถช่วยการตลาดเราได้ เราก็เลยมีโอกาสร่วมกับบริษัทหลายๆบริษัทที่เราได้ไปเจอ สิ่งเหล่านี้เป็นการตลาดให้เรา เราสามารถส่งเริ่มต้นที่ GAP ก่อนแต่หลังจากที่เขารู้ว่าเรามีออร์แกนิกด้วยเขาก็รับสินค้าออร์แกนิกของเราเข้าไปเสริม นี่คือการตลาดที่กลุ่มได้ดำเนินการมา ปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่าการตลาดเรื่องอินทรีย์เข้ามาหากลุ่ม มากและมาก เรากำลังขยายเครือข่ายในการที่จะปลูกพืชอินทรีย์ให้มากขึ้นเพราะเรามีพืชถึง 40 ชนิดที่จะต้องผลิตเป็นพืชอินทรีย์ส่งให้กับบริษัทอย่างน้อย 3 บริษัทนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้ การที่เรารวมกลุ่มกันก็ต้องมีปัญหาหรือข้อขัดข้องกลุ่มก็เลยต้องมีการประชุมทุกเดือนทุกวันที่2ของเดือนเนี่ยเราจะต้องมีการประชุมกัน แต่เราก็ไม่ได้บังคับนะครับ ว่าจะต้องมากันทุกครั้งหรือทุกคน ส่วนใหญ่สมาชิกของเราเนี่ยจะมาทำงานที่วิสาหกิจชุมชนร่วมกันเมื่อมีปัญหาก็มาแก้ไขกันเราจะได้ทำงานร่วมกันได้ ไม่ต้องติดค้าง อันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือองค์ความรู้ต่างๆวิสาหกิจชุมชน ส่วนมากจะเป็นเกษตรกร ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนัก ทาง คณะกรรมการทางกลุ่ม ก็ต้อง ขอความรู้จากสถาบันการศึกษา ขอความรู้จากผู้รู้ ในหลายๆเรื่องเพื่อนำมา ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลง เพื่อให้องค์กรของเราขับเคลื่อนไปได้ ปัจจุบัน ที่มาร่วมงานทำงานในวิสาหกิจชุมชน มีถึง17ท่าน เราก็แบ่งหน้าที่การบริหารงาน อย่างชัดเจน ผมในฐานะประธานก็จะประสานงานในภาพรวมที่กว้าง แบ่งเป็นรองประธานอีก3ท่านดูแลเรื่อง การตลาด บัญชีเรื่องของ ประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรเนี่ยจะถูกแบ่งหน้าที่ไป และแต่หน้าที่ที่ถูกแยกออกไปสมาชิกก็จะรับผิดชอบเข้าไป การผลิตเป็นใคร การ เกษตรในแปลงเป็นใครนี่จะถูกแบ่งแยกออกไปแล้วมาทำงานกัน ที่วิสาหกิจชุมชนนี้จะเป็นศูนย์เป็นตัวกลางเพราะพื้นที่ตรงนี้เราขอเซอร์ ออร์แกนิกเนี่ยถึง59ไร่ ทุกคนสามารถมาทำงานในนี้ได้แล้วมีรายได้กลับคืนไป วันนั้นเมื่อมีสิ่งที่มาทำงานร่วมกันณตรงนี้ก็ก่อให้เกิดความร่วมไม้ร่วมมือสามัคคี แต่การรวมตัวกันให้แน่นเนี่ย ก็คือเงินทุน ทุกคนต้องมีหุ้นในวิสาหกิจชุมชน อย่างน้อย1หุ้น มากกว่านั้นก็ได้แต่เราก็มี limit ไม่เกินเท่าไหร่หุ้นอันนี้คือสิ่งสำคัญ เพราะการเริ่มต้นทุกอย่างเนี่ย มันต้องมีเรื่องเงินทุนเข้ามาสิ่งที่เราขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปี 48 ก็เป็นการสะสมทุน ทุกคนสามารถซื้อหุ้นเพิ่มได้ทุกปี หลังจากที่ จัดการเรื่องระบบบัญชีให้เรียบร้อยมีเงินปันผลส่งให้ยังไงหลังจากนั้น แต่ส่วนหนึ่งที่ในผลกำไร เราจะแบ่งในตัวหุ้นนั่นแหละ มาซื้อหุ้นให้แต่ละคนโดยอัตโนมัติ แล้ว คุณจะซื้อเพิ่มยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็คือสามารถเปิดได้ เมื่อเรามีเงินทุน เราก็คือ สามารถที่จะบริหารกลุ่ม ค่อยๆเติบโต ต้องยอมรับ ทุนก็ไม่ได้เยอะ เราต้อง อาศัยทุกสภากำลังในการที่จะเดินงานของวิสาหกิจชุมชน ไม่ว่าการที่เราไป MOU เราไปทำโครงการอะไรต่างๆร่วมกับบริษัทต่างๆที่ซื้อขายสินค้ากับเราเมื่อได้ผลกำไรมาก็ถูกเข้าในระบบบัญชีอย่างถูกต้องและชัดเจนตรวจสอบได้ว่าซื้อมาขายไป กำไรเท่าไหร่แบ่งปันผลกันยังไงนั่นก็คือการเริ่มต้นที่ทำให้ทุนของวิสาหกิจชุมชน เพิ่มมากขึ้น เมื่อเรามีทุนเรามีระบบบัญชีที่ชัดเจน เราก็ต้องขอจากแหล่งทุน ไม่ว่าจะเป็นธกส.ออมสิน เราก็จะเข้าไปหาเขาเพื่อเอางบประมาณหรือแหล่งทุนเหล่านั้นเนี่ยมาเสริมกำลังให้กับวิสาหกิจชุมชนของเรา แต่สิ่งหนึ่ง ที่วิสาหกิจชุมชน มีความสุขมาก ดีใจมาก เนื่องจาก กรมส่งเสริมการเกษตร มีโครงการหนึ่งให้กับ แปลงใหญ่ แต่แปลงใหญ่นั้นต้องจดเป็นวิสาหกิจชุมชน คือโครงการเกษตรสมัยใหม่และการตลาด โครงการนี้มีงบประมาณมา3 ล้านบาท ทางกลุ่มก็เขียนโครงการเข้าไป ขอซื้อเครื่องฟรีซได เพื่อจะแปรรูปผลผลิตต่างๆของสมาชิกวิสาหกิจชุมชน เราก็เลยได้รับอนุมัติ ปี 2564 ได้เครื่อง freeze dry มา1ตัว เงิน3 ล้านเราใช้ซื้อเครื่อง freeze dry 1ตัวตู้แช่แข็ง1ตัวตู้อบลมร้อน1ตัวเครื่องแพ็ค1ตัว เครื่องชั่งน้ำหนัก1ตัว ทั้งหมดเราใช้คุ้มมาก ตั้งแต่ปี 64 จนถึงปัจจุบันนี้ สิ่งที่กรมส่งเสริมการเกษตรให้เรา เราใช้เครื่อง freeze dry ผลิตสินค้า ลำไยมะม่วง รวมไปถึงลำไยไส้สตรอเบอรี่และสตรอเบอรี่ เราผลิต ด้วยเครื่องตัวนี้ แทบจะไม่หยุดเลยนะ คุ้มค่ามาก ผลตอบแทน บอกได้เลย ตัวเลขที่ออกมา สามารถ คืนทุนได้ ภายใน 1 ปี นี่คือ กรมช่วยเรา แล้วก็ทำให้เราขับเคลื่อน องค์กรของเราวิสาหกิจชุมชนของเราไปข้างหน้าได้
ในส่วนที่มีความสอดคล้องกับ ESG นะคะทางวิสาหกิจชุมชนได้มีการทำเกษตรเป็นลักษณะเกษตรอินทรีย์นะคะซึ่งการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะมีส่งผลให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็ผลผลิตเนี่ยมีความปลอดภัยต่อทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคด้วยนะคะซึ่งนอกจากนี้นะคะทางกลุ่มเองก็ยังได้มีการ ใช้โซลาร์เซลล์นะคะมาทดแทนพลังงานไฟฟ้านะคะในกระบวนการผลิตและในส่วนของการจัดการผลผลิต การจัดการเศษวัสดุที่เหลือใช้จากการผลิตนะคะทางกลุ่มเองก็ได้นำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าอย่างเช่นทำเป็น บรรจุภัณฑ์สินค้าของกลุ่มเองนะคะรวมถึงนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักเอามาใช้ในกระบวนการผลิตใน เกษตรอินทรีย์อีกด้วยซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการ ช่วยลดการเผาในพื้นที่ลดการเผาเศษขยะ ในชุมชนด้วยนะคะ ค่ะในด้านสังคมนะคะทางกลุ่มเองเนี่ย ไม่ได้ดำเนินธุรกิจโดยมุ่งหวังกำไรแต่เพียงอย่างเดียวนะคะทางกลุ่มเองยังได้มีการแบ่งปันผลประโยชน์ 5% ให้กับชุมชนด้วยนะคะโดยเฉพาะ มีการ สร้างฝายในชุมชน ทางกลุ่มเองเนี่ยก็ได้ไปสนับสนุนงบประมาณ เป็นค่าบริหารจัดเป็นค่าดำเนินการนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆในการสร้างฝายนะคะรวมถึงงานประเพณีวัฒนธรรมในชุมชนเองนะคะทางกลุ่มก็ได้เข้าไปร่วมสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะและนอกจากนี้นะคะทาง กลุ่มเองก็ได้เปิดโอกาสให้ทางสถานศึกษาเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกลุ่มแล้วก็ให้ชุมชนได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเรียนรู้ภายในกลุ่มสร้างความเข้มแข็งสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ กลุ่มมีการจัดทำบัญชีอย่างเป็นระบบนะคะรวมถึง มีการบริหารจัดการอย่างโปร่งใส ทุกขั้นตอน แล้วก็เปิดโอกาสให้สมาชิกทุกคน มีความเป็นเจ้าของในธุรกิจของตัวเองแล้วมีความ ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้การบริหารจัดการกลุ่มเป็นไปด้วยความราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ประธานวิสาหกิจชุมชนนะคะก็จะมีวิสัยทัศน์ในการผลิตสินค้าด้านเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็เป็นต้นแบบในการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์นะคะจนได้รับรองมาตรฐาน Organic Thailand ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะ วิสาหกิจชุมชนนะคะก็จะมีการวางแผนการดำเนินงานนะคะอย่างเป็นระบบรวมถึงมีการประชุมคณะกรรมการเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกเดือนซึ่งก็จะมีการจัดทำบัญชีนะคะจัดทำบัญชีให้เป็นระบบแล้วก็โปร่งใสสามารถชี้แจงให้กับสมาชิกได้รับทราบได้ค่ะ ปัจจัยด้านการผลิตนะคะก็จะมีการพัฒนาผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการผลิตสินค้าเกษตรแบบเกษตรอินทรีย์นะคะไม่ใช้สารเคมีจนได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะ Organic Thailand IFOAM EU รวมถึงมาตรฐานสินค้าเกษตรแปรรูปนะคะอย.แล้วก็ฮาลาลค่ะ ปัจจัยด้านการตลาดนะคะก็จะมีการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรนะคะให้ได้ มูลค่าที่สูงขึ้นนะคะรวมถึงมีการขยายช่องทางการตลาดนะคะให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการทำ MOU นะคะกับบริษัทเอกชนต่างๆค่ะ ปัจจัยด้านการมีส่วนร่วมนะคะสมาชิกก็จะมีส่วนร่วมในการวางแผนการดำเนินงานในกลุ่มนะคะรวมถึงมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสมาชิกหลังจากที่ได้ไปศึกษาหาความรู้จากสถานที่ต่างๆมาแล้วค่ะ ปัจจัยด้านการเงินหรือเงินทุนนะคะก็กลุ่มนะคะจะได้รับการ สนับสนุนนะคะในส่วนของ เงินทุนจากภาครัฐนะคะรวมถึงการระดมทุนจากสมาชิกนะคะแล้วก็ได้รับการจัดสรรกำไรในแต่ละปีค่ะ ปัจจัยด้านระเบียบข้อบังคับขององค์กรนะคะก็จะมีการกำหนดกฎและระเบียบให้มีความชัดเจนแก่สมาชิกนะคะรวมถึงมีการทบทวนนะคะกฎและข้อบังคับของสมาชิกอย่างต่อเนื่องค่ะ ปัจจัยด้านการมีปฏิสัมพันธ์กับภายนอกนะคะมีการสร้างเครือข่ายนะคะกับภาคเอกชนสถาบันการศึกษาและก็หน่วยงานภาครัฐรวมถึงเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับสมาชิกอื่นๆที่สนใจในการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ค่ะ ปัจจัยด้านแรงงานนะคะก็จะมีการจ้างแรงงานจากสมาชิกนะคะเป็นหลักแล้วก็มีการ ฝึกนะคะพัฒนาทักษะฝีมือของสมาชิกนะคะอย่างสม่ำเสมอ จากปัจจัยทั้ง 9 ด้านนะคะก็จะส่งผลให้วิสาหกิจชุมชนนะคะประสบความสำเร็จนะคะมีเงินทุนนะคะสามารถจ้างแรงงานในชุมชนเกิดการจ้างงานในชุมชนนะคะแล้วก็เป็นวิสาหกิจชุมชนที่เป็นต้นแบบนะคะสามารถเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้กับวิสาหกิจชุมชนอื่นที่สนใจในการทำการเกษตรอินทรีย์นะคะมาศึกษาดูงานได้นะคะซึ่งประธานกลุ่มนะคะที่มีความรู้ด้านการทำการเกษตรอินทรีย์นะคะก็ยินดีที่จะถ่ายทอดความรู้ที่ตนเองมีนะคะให้กับวิสาหกิจชุมชนหรือเกษตรกรอื่นที่สนใจค่ะ